สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แตงโมเคยเรียนภาษามือ ชาวเน็ต เชื่อขอความช่วยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมชี้จุดสังเกต โดยก่อนหน้านี้ชาวเน็ตบางคนได้ตั้งข้อสังเกตว่าคลิปวิดีโอสุดท้ายของแตงโมที่นั่งร้องเพลงบนเรือนั้น เหมือนเธอกำลังใช้ภาษามือเพื่อขอความช่วยเหลือหรือไม่ โดยจากการสังเกตพบว่าเธอใช้มือมีสัญลักษณ์หงายฝ่ามือออกมาหาผู้อื่น และพับนิ้วโป้งเข้าไว้หาฝ่ามือ และกำมือปิดนิ้วโป้ง ซึ่งตามหลักสากลหมายถึงกำลังถูกคุกคาม หรือขอความช่วยเหลือในสถานการณ์ที่ไม่สามารถพูดได้ ซึ่งอย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตได้มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อ support เรื่องนี้ โดยได้พบว่าสาวแตงโมนั้นเคยเรียนภาษามือร่วมกับนักแสดงที่แสดงหนังสั้น ซึ่งแม้ว่าไม่ได้เต็มร้อย แต่ก็มีความรู้เบื้องต้นทางด้านนี้อยู่ ทีมข่าวโดยได้มีการไปหารายละเอียดเพิ่มเติม และพบว่าหนังเรื่องดังกล่าวชื่อรักในความเงียบ โดยสาวแตงโมได้รับบทเป็นผู้แสดง โดยมีนายวรวุฒิหรือครูวุฒิที่โรงเรียนเทศบาลสามบ้านเหล่าอุดรธานีเป็นผู้กำกับ โดยแตงโมได้รับแสดงนำเป็นบทครูแดง ซึ่งแตงโมจะต้องหัดเรียนรู้ภาษามือเพื่อสื่อสารกับเด็กในหนังเรื่องนี้ ชาวเน็ตเลยตั้งข้อสงสัยและเทใจเลยว่าแตงโมขอความช่วยเหลือแน่ๆ สังเกตจากการที่ชวนให้ดูหลอดที่มัดผม และการที่ไม่ไลน์ขอความช่วยเหลือแบบโจ่งแจ้ง เพราะไม่สามารถทำได้ แตงโมเป็นคนฉลาดจึงขอความช่วยเหลือโดยการใช้สัญญาณมือ แค่คนที่ไลฟ์คิดไม่ถึง แตงโมเคยถ่ายทำหนังคนพิการในเรื่องการได้ยิน ดังนั้นการใช้ภาษามือแบบสากลนี้ การที่จู่ๆจะพูดเรื่องมัดผมขึ้นมา มันเป็นอะไรที่น่าสังเกต ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ